สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ ที่เห็นตรงนี้นะครับเป็น นะครับย่านที่พักนะครับด้านนู้นจะเป็นร้านกาแฟโจมานะครับแล้วก็ไปรษณีย์นะครับถนนเส้นหลักที่ตรงเข้าตลาดมืด อยู่ที่เมืองหลวงพระบางนะครับลืมบอกไป นะฮะตรงนี้ถ้าใครเดินเข้ามาหาที่พักได้นะครับจะมีที่พักมีเรือนพักหลายแห่ง ที่พักก็ถ้าห้องห้องไม่แอร์ก็ประมาณสามร้อยยี่สิบ มีคนทะเลาะอะไรกันสักอย่าง แต่ถ้า แอร์ก็ประมาณแสนสองนะครับ แสนสองก็ สักห้าหกร้อยบาทมั้งครับถ้าจำไม่ผิด ด้านนี้มีทางเดินนะครับ นะฮะ เห็นป้ายสปามัสซาจกับไอ้ที่ที่นี่เขาเคาะให้เสียงนะครับ ก็จะไปตลาดนะครับมีทั้งเช้าทั้งเย็น แล้วก็ ตรงด้านนี้เนี่ย ลงไปก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ เป็นวิวสวยนะฮะ สามารถลงไปเดินเล่นดูได้นะฮะ นี่ก็มีร้านขายของครับตรงนี้เขา ขายลอตเตอรี่กันนะฮะ นี่ครับจะมีป้ายนี่ครับสองข้างทางจะมีเรือนพักอยู่ประมาณ อ่า น่าจะสิบกว่าแห่งได้ครับในซอยก็มีแยกเข้าไปอีกนะฮะ ครับ มีร้านตัดผมด้วยนะครับ นี่ครับลงไปนี่ก็เป็น แม่น้ำโขงครับเห็นอยู่ไกลๆนะฮะ นี่เป็นซอยหนึ่งที่คนไทยนิยมมาพักนะครับแต่ช่วงหน้าเทศกาลเนี่ยราคาจะสูงขึ้นกว่านี้เยอะ เมื่อก่อนไม่ค่อยมี Wi-Fi เดี๋ยวนี้มี Wi-Fi กันหมดแล้วนะแต่ว่า Wi-Fi ที่ลาวจะไม่ เร็วเท่าเวียดนามครับผม ถ้ามี คนอยู่หน้าข้างหน้าอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ ยังไม่เต็มนะครับวันนี้ไม่น่าจะเต็ม เขาก็มาดักรอคน นู่นนะครับเห็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็แม่น้ำโขงครับ เมืองหลวงพระบางนี่จะขนาบด้วยสองน้ำนะครับน้ำคานอีกด้านหนึ่งแล้วก็น้ำโขงอีกด้านหนึ่ง นี่ครับต้นไม้นี่สุดยอดมากครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็น ที่ริมน้ำโขงครับมีฝรั่งเล่นกีตาร์ ชอบต้นไม้จริงๆ สุดยอดมากครับแสงสี ร้านริมร้านริมน้ำโขงเย็นๆก็ น่านั่ง